อ่ะต่อไปโดเรมอนจ้า
ครับโดเรมอนนะครับมาจากยุทธนาฟาร์มนะครับซึ่งเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่เลี้ยงวัวมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทายาทของเจ้ามาริโอส่วนแม่ลูกสาวแดงกาสินอีกแล้วนะครับเนี่ยครับถึงได้บอกไงว่าสายเลือดแดงกาสินส่งทายาทได้ดีมากๆ เป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่อย่างที่ผมบอกครับเป็นวัวที่ให้ทั้งทรงหูลำตัวโครงสร้างที่ดีนะครับ และมาบวกกับมาริโอนะครับจึงออกมาเป็นเจ้าโดเรมอนโดเรมอนตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อสมัยเด็กๆเขาโด่งดังมากตัวหนึ่งเป็นลูกมาริโอที่สร้างกระแสได้ฮือฮามากในช่วงที่กระแสลูกมาริโอกำลัง fever ในช่วงนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ลูกออกนะเจ๊
พี่ยุทธนาเที่ยวนี้มาอ้วนนะ
อ้วนสมบูรณ์สมบูรณ์มาก
อ้วนสมบูรณ์เลยนะเที่ยวนี้มาดีเลยนะพี่ยุทธนานะ มาแจ๋วเลยนะคะเที่ยวนี้นะคะเนื้อตัวมาเต็มเลยตัวยาวดีนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ถอดแดงกาฬสินธุ์มาเลยเจ๊
โอ้ ตัวนี้ตัวยาวหูเยอะ
ตัวนี้เหมือนจะแม่ทางแม่เขาดีนะเพราะผมเคยไปดูตั้งแต่เด็กแม่นี่เป็นแดงกาฬสินธุ์บวกโกโต้บวกเพิ่มโชคมานะครับ เลือดแม่ถือว่าเป็นวัวที่ลึกนะครับเป็นสายเลือดที่ชัดเจนตลอดสายมาเลยนะครับวัวตัวนี้เรื่องการถ่ายทอดที่ผมเห็นลูกที่เขาออกมาโชว์ก็เป็นวัวให้ลูกไปหูเยอะดีเหมือนกันด้วยครับ
แล้วตัวเตยาวดีวันนี้พี่ยนามาเต็มเลยนะเลี้ยงดีค่ะขอชื่นชมเลยพี่ยนาวันนี้มาอ้วนสมบูรณ์แบบเลยสมบูรณ์เลยค่ะวันนี้มาเต็มนะคะ
ตัวดี ใครที่สนใจน้ำเชื้อนะครับวันนี้ราคาพิเศษจริงๆนะครับ10 แถม 5 แถมฟรีเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวด้วยครับ
ซื้อน้ำเชื้อวันนี้แถมเสื้อนะคะไปที่เต็นท์พี่ยุทธนาได้เลยวันนี้เดินทางมาร่วมงานกับเรานะคะเดินทางไกลมาจากจังหวัดกาญจนบุรี นะคะต้องบอกว่าวันนี้มาเต็มแล้วก็พี่ยุทธนานี่ใกล้ไกลไปกับเราหมดนะ
ใช่ใช่ครับ
จะมาไหนไปหมดเลยนี่ขอชื่นชม
ช่วยทุกงานเลย
ช่วยงานขอชื่นชมจากใจค่ะใกล้ไกลไปกับเราหมดนะคะเอาฝากโดเรมอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักตัวหนึ่ง
ใช่ครับใครที่สนใจอยากได้ลูกใบหูเยอะๆทรงหูดีๆตัวยาวๆกระบาลดีๆนี่ครับโดเรมอนอีกตัวเป็นที่น่าจับตามอง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ยุทธนาขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับขอประชาสัมพันธ์ของวนาสุวรรณฟาร์มนะครับฟาร์มควายนะครับวันนี้น้ำเชื้อเจ้าหยกสุวรรณ